สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเจอเจอกันทาง YouTube Channel นะครับที่จันปันเลขเด็ด แล้วก็เพจที่จันปันสุขปันโชคนะครับเข้ามาแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาเจอกันนะครับก็ฝากคำเตือนกันสักนิดนึงเนาะอ่าเป็นธรรมเนียม จงใช้ดุลพินิจนะครับวิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้นะครับเป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แบ่งปันด้วยใจจริงๆนะครับ ใครติดตามไลค์แชร์ ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำสูตร สองตัวล่างนะครับแล้วก็เทียบชนแต้มรวมสองตัวล่างแล้วก็เทียบชนกับเลขเด่น ที่เดินระยะยาวๆนะครับ ก็ มาดูกันนะ ก็ มีให้ดู สูตร สิบล่างก่อนแล้วกันนะครับ สิบล่างสูตรนี้เดินดี นะครับเดินดี อ่าแอด เอามาสูตรเดียวเลยนะครับสูตรที่เดินยาวที่สุด นะครับ ที่ยังไม่พลาดนะ เข้ามาแล้วยี่สิบสามงวดนะสูตรนี้ อ่าเป็นที่น่าเสียดาย งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็ เพิ่งจะค้นเจอ ว่ามีสูตรนี้อยู่นะ ก็ สูตรนี้เดินยี่สิบสามงวดผ่านแล้วนะสำหรับสิบล่าง อ่าสูตรหลักหน่วยพลาดไปก็เลยไม่นำมาเทียบนะแต่แอดจะนำสูตร แต้มรวมสองตัวล่าง ซึ่งซึ่งเดินสิบเจ็ดงวด นะครับมาเทียบชนนะครับแต้มอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่า เพื่อความกระชับ เพื่อการตัดแล้วก็ ความแม่นยำ ก็ก็ต้องใช้สูตร นะครับ เราก็วางหลักสิบ ล่างไว้นะครับสอง สาม ห้า เจ็ดวิธีการคำนวณอบอกกล่าวกันสักนิด หลักพันสองครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยหลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ หลัก สิบล่างหน่วยล่างสองครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสี่คงที่ได้สอง สาม ห้า เจ็ดนะครับ สองบวกหนึ่ง ได้สาม สามบวกสอง ได้ห้า ห้าบวกสอง นะครับได้เจ็ดนะสูตรก็สูตรหนึ่ง สอง สองนะ สูตรหนึ่ง สอง สองนะ ทีนี้เมื่อจับ สองมาวางในหลักสิบ สอง สาม ห้า เจ็ด สอง สาม ห้า เจ็ด ก็ใช้แต้มนะครับเรามาดูวิธีการคำนวณแต้ม นะ ก่อนที่จะไปดูว่าได้คู่อะไรบ้าง แต้มเดินอยู่ที่สิบหกงวดผ่านนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดก็เดินยาวพอสมควรนะ แต่ว่าได้แต้มตัวเลข เจ็ดตัวนะครับเจ็ดแต้ม นะครับจะมาแต้มไหนนะครับ อ่า ก็วิธีการคำนวณหลักหน่วยบนนะ หลักหน่วยบนบวกหลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะเนี่ย บวกเก้าคงที่นะครับบวกเก้าคงที่สองบวก หนึ่งเป็นสาม นะ สามบวกเก้าก็เป็น สิบสอง สิบสอง บวกเก้า เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับนะ ได้แต้มหนึ่ง แต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแล้วก็แต้มหกนะแล้วก็แต้มเก้า ทีนี้ เมื่อจับชุด นะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้ เราสามารถ หาหลักหน่วยไปในตัวได้เลยนะถ้าสูตรแต้มไม่พลาดนะครับ ก็หมายความว่าหลักสิบเรามีอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็เอาแต้มมาเอาแต้มมาวาง อ่าอย่างเช่นสอง สองบวกอะไรได้แต้มหนึ่ง ก็สองบวกเก้าก็เป็นสิบเอ็ดก็ได้แต้มหนึ่งอ่ะ อ่าแล้วก็แต้มสองก็คือสองบวกศูนย์เท่ากับสองนะก็เป็นแต้มสอง สองบวกหนึ่งเป็นแต้มสาม สองบวกสองเป็นแต้มสี่ สองบวกสามเป็นแต้มห้านะครับสองบวกสี่เป็นแต้มหก สองบวกเจ็ด อ่าเป็นแต้มเก้าอ่าอย่างนี้ ทีนี้สาม สามบวกแปดเท่ากับแต้มหนึ่งนะสามบวกเก้า เป็นแต้มสอง สามบวกศูนย์เท่ากับแต้มสาม สามบวกหนึ่งแต้มสี่อ่าและแต้มห้าแต้มหกแต้มเก้านะครับประมาณนี้แล้วก็ อ่าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดก็เป็นแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเก้าเห็นไหม ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่ แล้วก็เจ็ดนะครับเจ็ดสี่ก็เป็นแต้มหนึ่งเจ็ดห้าแต้มสองเจ็ดหกแต้มสามเจ็ดเจ็ดแต้มสี่เจ็ดแปดแต้มห้าเจ็ดเก้าแต้มหกเจ็ดสองก็แต้มเก้า นะครับ ใครชอบตัวไหน อะไรยังไงก็ ลองวิเคราะห์กับสูตรที่มีนะ ส่วนแอด รู้สึกว่าจะชอบ เลข ห้าเลขเจ็ดเลขสองเป็นพิเศษนะห้าเจ็ดสองเนี่ย คิดว่าสามไม่น่าจะมีนะ อ่าเพราะฉะนั้นให้เล็งอยู่ที่แต่ชอบสุดๆก็คือห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ด ตัวที่หลักสิบอ่ะนะ ห้ากับเจ็ด ตัวที่แอดชอบอ่าแต่ก็ไม่ได้ชี้นำนะครับใครจะชอบแบบไหนก็ สุดแล้วแต่นะครับอยู่ที่ดวงใครดวงเรานะครับ เพราะว่าการที่แอดนำเสนอก็เป็นเพียงการแนะแนวแนะแนวนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับทีนี้ บุญใครบุญมันกรรมใครกรรมมันนะเวลาเรานำเสนออยู่ที่ดวงของใครของมัน วาสนาเคยสร้างบุญไว้อาจจะได้ถูกรางวัลนะนะ อันนี้อยู่ที่ วาสนาของใครของเรานะครับ ทีนี้ เมื่อได้คู่แล้วนะครับแอดก็จะนำ เด่นล่าง สองสูตรที่เดินยาวที่สุดนะครับที่เรา สูตรที่เราเข้าเข้ามานะครับ ส่วนสูตรเด่นล่างก็เข้ามาหลายสูตรแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดจะนำสองสูตร ที่ไม่ชนกันนะครับ ซึ่งเดินยาวๆเหมือนกันนะครับเห็นไหม สูตร A เนี่ย งวดที่สามสิบเอ็ดแล้วนะที่ยังไม่พลาดนี่นี่สามสิบงวดผ่านไปแล้วไม่พลาดนะครับ สูตร B นะครับ งวดที่ยี่สิบ แปด ผ่านแล้วนะ งวดที่ยี่สิบเก้าจะเดินต่อไหมซึ่งตัวเลขแค่สามตัวนะครับดูตัวเลขแล้วเนี่ย นะ ไม่ชนกัน ทีนี้ถ้าไม่ชนกันอย่างนี้ก็เข้าทางนะครับ ถ้าสูตรไม่พลาดสักสักสูตรก็จับคู่เลยนะ จับคู่ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ จับคู่เด่นล่างเทียบไม่ชนนะที่เทียบไม่ชนสูตรไม่ชน วิธีการคำนวณก็ น่าจะเคยลงคลิปไปแล้วแหละไลฟ์สดไปแล้วนะ สูตรแรก สูตรนี้สามสิบ เอ็ดงวดสูตร A นะ สูตรนี้สูตร B ก็ยี่สิบเก้างวดนี้นะ วิธีการคำนวณก็ตามขีดนี้เลย นะครับ อันนี้สามขีดนี้สามขีดก็ นะนี่สามขีดสามขีดนี่สองขีดก็บวกกันไปดูนะ บวกสี่คงที่บวกสามคงที่นะครับ จับคู่ชุด สิบสองชุดแค่นั้นเองนะ อันนี้จับชุดไว้ไม่ได้ปักหลักนะครับจับคู่ไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับ สูตรปักหลักของเรา อยู่ตรงนี้นะครับหลักสิบตั้งไว้ตรงแล้วนะ ทีนี้มาเทียบชนนะครับ ถ้ามาเทียบชน เราก็มาดูว่า ห้าสี่ ในสูตร หลักสิบแล้วก็เทียบชนกับ แต้มมีไหมเราก็มาดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีนะมีมีมี นี่ ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่ถ้าตรงๆก็ห้าสี่เลยนะ เดี๋ยวแอดพอจบนี้ จะเขียน สรุปให้นะว่าตรงๆคือตัวไหนนะครับ ห้าแปด ถ้าตรงๆก็ห้าแปด นี่ ห้าหก ตรงๆก็ยังห้าหกอยู่นะ อ่า บังเอิญจับจับคู่ไว้มันมันเป็น ตรงกันนะนะ อ่าห้าเก้า ห้าเก้าก็มีนะครับ อ่า หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ไม่มีนะครับ หนึ่งหก ไม่มี นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่มีนะครับ ตรงๆอยู่ตรงนี้ เจ็ดหก มีนะเจ็ดหก หนึ่งแปด ไม่มี เจ็ดแปด เจ็ดแปดก็ยังมีนะครับ นี่ เจ็ดเก้าก็มีนะ เพราะฉะนั้น ตัวที่ชน สามสูตรนะ อ่าสูตรสิบ สิบล่างนะครับแล้วก็สูตรแต้มนะครับแล้วก็สูตรเด่นล่างนะครับมาเทียบชน ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดชุดนี้นะครับ ที่น่าสนใจนะแปดชุดนี้ แปดชุดห้า สี่ ห้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ห้า หก ห้า เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะครับสำหรับสองตัวล่างนะสองตัวล่าง สองตัวล่าง ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนหกสี่นะครับวันนี้เป็นวันที่สี่นะที่ลงให้นะ อ่าเขียนไว้นิดนึง สี่ มิยหกสี่ ลงให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้เลข แปดชุดนะครับ สองตัวล่างตรงๆนะครับเพราะว่า ตรงๆอยู่ตรงนี้นะครับเดินยี่สิบสามงวดแล้วเนี่ย แต่มามาเทียบกับเด่นล่างพอดีแอดเขียนไว้มันตรงกันพอดีนะ ก็เลยไม่ต้องกลับให้แล้วนะแต่ตัวกลับก็ให้ระวังด้วยนะครับ ส่วนตัวเลข ที่จะนำมา วิเคราะห์ต่อ ก็คือสูตร สิบ หน่วยล่างระยะสั้นนะครับว่าตัวไหนเด่นเพิ่มเติมมาอีกนั้น ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากัน สูตรแอดที่ลงให้ดูคร่าวๆแล้วก็มีจะมีเลข เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่นะ ที่ชนกันหลายๆสูตร นะครับ แล้วก็ มีสูตรล่างตรงสิบสองงวดอ่า สิบสองงวดนะครับสิบเอ็ด สิบสองงวดนะครับ สูตรล่างตรงอีกสูตรหนึ่งนำเสนอให้ดูนะครับ สูตรนี้ก็น่าสนใจนะ อ่าเอามาเทียบ อันนี้เราเทียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดนี้เรามาเทียบอีกทีนึงว่าตัวเลข ตัวไหนที่ชน ซ้ำเข้าไปอีกนะครับ เพื่อความมั่นใจ นะครับ วิธีการคำนวณหลักสิบนะเดินสิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสองจะเดินต่อหรือไม่ นะครับหลักแสนบวกหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสองคงที่แค่นั้นเองนะสองบวกสองบวกแปดเท่ากับสิบสอง ได้สอง สองบวกสี่เป็น หก หก หกล้านแต้มหก เจ็ด แปด เก้าเลย บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ ส่วนหลักหน่วยก็เดินพอๆกันนะสิบสองงวดนี้เท่ากัน อ่าหลักสิบ บนบวกหลักหน่วยล่างแค่นั้นเองเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองบวกสองคงที่ก็เป็นสิบสี่นะครับบวกสี่ อ่าสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็น สิบเอ็ดนะครับ ก็ลงให้วันนี้วันที่สี่มิถุนายนหกสี่นะ จับคู่ตรง ก็จะได้ ยี่สิบชุดนะครับยี่สิบชุดตรงๆนะครับ ก็จะได้สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก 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 หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด หนึ่งแล้วก็แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด หนึ่งแล้วก็เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า หนึ่งนะครับดูดิตัวไหนชนบ้าง เรามาดูห้า สี่มีไหม ในนี้ไม่มีห้า สี่ นะครับ ห้า ห้า แปดมีไหม ห้า แปดไม่มีมีแต่แปด ห้าก็ถือว่า ตัวกลับก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ น่าสนใจก็คือตัวนี้นะ อ่า บางทีมันอาจตัวกลับก็ได้นะครับ ตัวที่น่าสนใจ อ่าทีนี้ ห้า หกมีไหม ห้า หก ไม่มีมีแต่หก ห้าก็ถือว่าตัวกลับอีกนะ อ่าตัวที่น่าสนใจก็คือ ชุดชุดนี้ อ่า หก ห้า แปด ห้า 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 เก้า ไม่มีมีแต่เก้า ห้านะ ก็ตัวกลับอีกแหละ แต่ก็ให้จุดให้สังเกตดูนะ อ่า แล้วก็ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ไม่มี หนึ่ง หก หนึ่ง หกไม่มีมีแต่หก หนึ่งนะแล้วก็เป็นตัวนี้อีกตัวกลับอีกแล้ว หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าเป็นตัวกลับทั้งนั้นนะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แต่พวกแต่แต่หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งเนี่ยมันมันผ่านมาแล้วมันมันไม่ชน ถือว่าอ่อนไปแล้วนะครับถือว่าอ่อนไปแล้ว เราให้ชนแค่แปดชุดนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็ ห้า หก ห้า เก้า ห้า แปดนี้เด่นนะ แล้ว มาดูเจ็ด สี่ เจ็ด สี่อ่าเจ็ด สี่นี้ ตรงๆเลยไม่ต้องกลับนะครับชนกันเลยนะอ่า นี่เห็นไหม ทำก้อนเมฆให้หน่อยอ่า บูมบูมฮะ แล้วก็ เจ็ด หกอีกตัวหนึ่งนี่ชน เจ็ด หก เจ็ด หกที่ตรงๆกันเลย เจ็ด แปดมีไหมไม่มีเจ็ด เก้า ก็ไม่มีอ่า แป๊บหนึ่ง นะ ถ้าตามสูตรนะครับ ตัวที่เน้นที่สุดนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสี่ เจ็ดหก นี่ เทียบชนหลายๆสูตรแล้วมันเด่นขึ้นมาทันที ยังมีอีกนะครับยังมีอีก ยังมีอีกนะ สูตรระยะสั้นนะครับแปดงวด นะครับ แอดจะไม่ บอกวิธีการคำนวณให้ดูตามเอาแคปหน้าจอเอาแต่ตัวเลขที่เทียบชนก็คือเลขอะไร เรามาดูกัน อันนั้นแอนจับชุดไว้ เราเล็งแค่สี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดเพราะฉะนั้นตัวนี้สี่เจ็ด ไม่ไม่ ไม่เข้าตัวตรงชนนะเป็นตัวกลับ นะก็ยังเด่นอยู่แต่ว่า ยังเด่นอยู่นะครับสี่เจ็ดนะแต่ว่าเจ็ดหก เข้าตัวตรงๆอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เจ็ดหกก็ยัง ยังคงที่ตรงอยู่นะ นี่ ถ้าสูตรนี้เทียบนะ อ่าแต่ ตัว สี่เจ็ดนี่ก็ยังเด่นแต่ว่า ไม่ตรงนะครับ เห็นไหม เจ็ดหก ผ่านไปหนึ่งสูตรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไอ้สูตร ระยะสั้นนี่ อ่าแล้วก็อีกสูตรหนึ่ง ก็เดินแปดงวดเหมือนกันมาเทียบชนกัน นะ แปดงวดเหมือนกัน ถ้ามาเทียบชนแล้ว ยังมองเห็นอยู่ที่ สี่เจ็ด เป็นตัวกลับอีกแล้ว เป็นตัวกลับแต่ถ้าเทียบชน สอง สองสูตรนี้มันจะชนกันที่สี่เจ็ดนะ อ่าเพราะฉะนั้น เจ็ดสี่สี่เจ็ดก็ให้ระวังนะครับ มันไม่มีอะไร ตายตัวนะครับ เราหาตัวเลขที่มันชนกันเยอะที่สุดทีนี้สูตรนี้ ที่แอดลงให้ดู ไลฟ์สดก่อนหน้านี้แล้วนะครับสิบห้างวดนี้นะครับ เห็นไหม ก็ยังมีสี่เจ็ด ที่เด่นๆอยู่เนี่ยถ้าเทียบสามสูตรระยะสั้นนี่ นี่ ชนกันที่สี่เจ็ดเห็นไหมเนี่ยสี่เจ็ด อันนี้ก็สี่เจ็ด อันนี้ก็สี่เจ็ดอ่า ถึงแม้ว่า ถ้าเทียบกับสูตรระยะยาวอ่ะ จะเป็นเจ็ดสี่ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังทั้งสี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สรุปนะ สรุปตอนนี้ เด่นเด่น และตอนนี้ก็คือ เจ็ด สี่ สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็ เจ็ดหก ครับ อืม ก็ สามชุด เจ็ดหกหกเจ็ดก็ กลับมาน้อยๆนะครับแต่ว่า เจ็ดสี่สี่เจ็ดให้ แล้วก็เจ็ดหกเนี่ยให้ระวังเท่าๆกันเลยนะครับถ้าเทียบแล้วนะ แต่ว่าถ้าตัวกันตัวรองเราค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับ ก็ดูตาม หรือใครจะเอาทั้งทั้ง แปดชุดนี้นะครับเด่นที่สุดนะถ้าเทียบกับระยะยาวเนี่ย เด่นที่สุด แปดชุดนี้ แต่ถ้าคัดเด่นเอาสูตรระยะสั้นมาอีกทีนึง ก็เด่นตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ